ต้น ถูกต้องครับต้นไม้แน่นอน นี่คือต้นแทงทวย แทงทวยหรือประคำแสด เป็นยาของชาวเขา ใช้ได้หมดทั้งแม่หลังคลอดลดไขมันลดความดันไปถึงแก้ไข้ใช้เปลือก ใช้เนื้อไม้ใช้ราก แทงทวยนะ หรือประคำแสด จำไว้นะ นี่กาขาเกลือนี่ต้องจำให้ดีนะเวลาไปสอบใบประกอบผดุงครรภ์นี่โดนทุกปีเลยมากาขาเกลือเนี่ย มะกา อ่ามะกาสรรพคุณรสยาของมะกาคือ เนี่ย มะกา ใช้แก้ พิษ เอ้ยไม่ใช่ใช้แก้อ่า เกี่ยวกับเลือดและระบบน้ำเหลือง รากของสวาดเป็นยาแก้ไข้ เป็นยาเย็น นี่ลูกสวาด นี่ข้างในเนี่ยมันจะเป็นมีเม็ดบางฝักก็มีสองเม็ดบางฝักก็มีเม็ดเดียวจะเป็นลูกสีเทาๆฟ้า
อ๋อนี่ไงลูกมัน
ๆครับ มีไหมอันนั้นไงหล่นอยู่นั่นไง ลูกสวาดนะเข้าไปทำเครื่องรางของขลัง ต้นคนทารากคนทาอยู่ในยาห้าราก คนทาหรือทนทาทำไมชื่อทนทาเพราะมันทำให้ฟันเราแข็งแรงคนโบราณเอารากไปทุบเป็นฝอยๆแล้วขัดฟัน ทำให้ทนฟันทนแต่ว่าขมเลยเรียกว่าทนทาทนทาเอาหน่อย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาเข้ามาครับ ไม่ดีอะไรต่างๆตามความเชื่อของเขาแต่จริงๆคัดเขามีรสอะไร รสยาของคัดเขามีรสฝาด สมานแผล ขับฤดู หมกเน่าพวกฤดูเสียอะไรเหมือนช็อกโกแลตซีสอะไรแบบนั้นอ่ะ แล้วก็แก้ไข้ แก่น แก่นของ คัดเขาแก้ไข้ แก้ไข้จริงไหม เอาเอา
เย็นไหมคะอาจารย์
อ่าลิดหนามออกตัดมาท่อนนึง ท่อนสักฝ่ามือนึง
พร้อมมากอาจารย์ นักเดินป่า
หักมาก็ได้ มันยากก็ มา เอามา ชิโน เอาฝาละมีมาเอาน้ำซาวข้าวมา เขย่าหน่อยเออนอนก้น เออเทน้ำซาวข้าวลงไป
เท่าไหร่ครับ
นิดนึง พอเออเออนั่นแหละเอา ปิดฝาแล้วฝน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 กับขอบฝาละมี แล้วเดี๋ยวแบ่งกันชิม โอ้จับหางด้วยนะ นี่เนี่ยฝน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  นั่งก็ได้นั่งก็ได้เมื่อยเมื่อยเราก็นั่ง ออกไหมยามันจะออกไหม เออเออเออเริ่มโมโหแล้ว ขัดเขานะ
ถ้าออกหน้าไหนคะ
แนะนำ ปีงออกสองครั้ง
เอาบอระเพ็ดใส่ค่ะจะได้ขม
อ่าจะตีตีแตะคนละนิ้วสองนิ้วอะไรเรียบร้อย
ขมเป็นเค็ม
แสลงกยารสอะไรครับเผ็ดร้อนนะ พอน้ำซาวข้าวมันเย็นนะ ดอกก็จะออกดอกสวยมากเลยนะ
อุ้ยมีลูกด้วยใช่ไหมคะ
ไหน มันจะใช่ลูกชิงชี่ไหมเอา อ่ะ ส่วนถ้าเป็นรางแดงเดี๋ยวไปดูข้างหน้า อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะมีเถาวัลย์เหล็กเถาใหญ่ๆอยู่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ามันจะได้ชัดเจนกว่านี้ ถึงบอกว่าอันนั้นมันเหลนมันนี่ต้นมันนี่ไหมนี่ แสลงพันธุ์หรือว่าส้มเสี้ยวเครือดอกขาวรสเมาเบื่อร้อน บำรุงกำลังก็ได้ แก้โลหิตเป็นลิ่มเป็นก้อน ขับโลหิตฟอกโลหิต ใครที่แปลงพันธุ์ต้นนี้แสลงพันธุ์ เพราะว่าถ้าเป็นกระไดลิงจริงมันกินน้ำไม่ได้ถ้าต้นมันเหมือนฤาษีผสมเสร็จหรือผสมแล้วเนี่ยเราดึงใบออกมาแล้วปรากฏว่าขยี้ แล้วไม่หอมให้ขุดดมรากเลยต้นนั้นคือพญารากดำมันจะไปหอมอยู่ที่ราก โอเคไหม
ฤาษีฤาษีนี่หอมที่ใบครับ
ครับหอมที่ใบ
อันนี้ฤาษีผสมเสร็จใช่ไหมคะ
ใช่ เถาวัลย์ชนิดนี้ก็เป็นเถาวัลย์ที่ให้น้ำเวลาเราอยู่ในป่าเหมือนกัน
สังเกตยังไงบ้างครับ
นี่ไง สังเกตเปลือกนะครับหนึ่งเปลือกเขาจะนิ่มเนี่ยเอามือกดจะจับเนี่ยจะรู้ว่ามันนิ่มแล้วอีกอย่างพอถากปุ๊บมันจะไม่มียางขาวออกมา ถ้ามียางขาวออกมา อาจจะเป็นไปได้ว่ามันคือเถากระทุ้งมาบ้ากุลเดียวกับจันจันขาวนั่นแหละแต่ว่ารากของเข็มป่าดอกขาวเนี่ยแก้พิษเมาเบื่อ พวกพิษเห็ดพิษหอยหรือกินเหล้าเมาแห้งก็ใช้รากของ เข็มขาวเนี่ย
ต้อง
อมไว้ตามแล้วอมไว้แก้แห้ง
พี่เป้ต้องพกแล้วแหละ
ไก่
โอ้ ไส้ไก่ โอ้
นี่ไงที่เขาเรียกไส้ไก่เพราะเถามันเป็นอย่างนี้ไง
อื ผมเห็นแต่ต้นเล็ก
ครับอันนี้เครือมะลิไส้ไก่หมอพื้นบ้านบอกว่า ใช้ทำยาฝน รักษาพวกโรคผิวหนัง ฝนกับน้ำมะนาวก็ได้เหล้าขาวก็ได้ รักษาโรคผิวหนังใช้ทาใช้แต้มไปที่ ที่ที่ที่เราเป็นนะ ใช้อ่า ใช้ขับลมลดไข้ในเด็กก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำไงเอา item เราออกมานี่ผมตัดให้
กว่าจะขาดน่าจะนานอยู่
ทำท่าซื้อๆบตกลงมา
อ้าว ฝน
อ่าฝนฝนฝน
นาปอกมีดคืนผมมา โอเคไหม ขอน้ำพ่อกินหน่อย พ่อลืมเอาน้ำมาเปล่า
อืม ป้าถือ อันนี้ของป้านะ
อ่ะเก็บหมวกไว้พ่อ เอาหมวกนู้นเก็บแล้วสวมหมวกพ่อ ใครว่าเป็นกอยยกมือ เอามีสิเราต้องมีหัวคิดกันบ้างสิกอยยกมือ
อ่ะนกกอย
มันคือกอย
เขาเย็นเหนือยกมือ
มันคืออันเดียวกันปะ
ไม่
ถามเฉยๆ
หัวยั้ง หัวยั้งยกมือ ใครว่าหัวยั้งยกมือ หัวยั้งหรือหัวเข่าคอน นี่คือ กำลังควายถึกต้นใหญ่ กำลังควายถึกมีสามต้นต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่นี่คือกำลังควายถึกต้นใหญ่บำรุงกำลังบำรุงกำหนัด ขับโลหิต ใช้หัวก็ได้ใช้เถาก็ได้ แตกต่างกับกอยยังไงเราเห็นกอยแล้วนี่ดำรงชีพเมื่อเช้าอ่ะ เถากอยสีอะไร
สีสีเขียว
สีเขียวแล้วนี่เถาสีอะไร สีดำ
มะลิไส้ไก่ เสยตายไม่ยายชักปก
เหลิงจะเล็กกว่าแล้วหนามของกำลังวัวเถลิงจะยาวกว่าหนามของกำลังกระดังงาจีนจะป้อมๆสั้นแต่จะมีลักษณะขึ้นคล้ายๆกัน อันนี้เป็นยาหนึ่งในยาบำรุงกำลังที่เดี๋ยวเราจะตัดไปดองเหล้าด้วยแต่เดี๋ยวไปตัดข้างหน้ารสของกำลังวัวเถีลิงก็คือรสมันร้อน
สักข อืม
อ้าวนี่ กำลังเสือโคร่งเถา กำลังเสือโคร่งมีสามชนิด
อืม
พญาเสือโคร่งที่ออกดอกสวยๆนั่นก็คือหนึ่งในกำลังเสือโคร่งอันนั้นใช้เปลือก และพญาเสือโคร่งกำลังเสือโคร่งชนิดต้นใช้เนื้อไม้ ส่วนนี้คือกำลังเสือโคร่งเถารสฝาดมันร้อน เราใช้ทั้งเถาเป็นยาบำรุงกำลัง เสร็จ
โอ้
สีผสมเสร็จ
เขาของฤาษีผสมเสร็จ
มันสีสลับกันด้วย
อ๋อนะครับ
ช่วยอะไรครับ
บำรุงหัวใจบำรุงกำลัง
อืม
ตอนนี้เข้าใจ
บำรุง
ชะเอมไทย
สาอะไร มะเร็งฝี
เอา
เลือดเลือดโรคเลือดและน้ำเหลือง
ต้องกินแล้ว ต้องกินแล้วมะเร็ง
นี่
ขันทองพยาบาล
แล้วด้วย
นี่ต้นขันทองพยาบาท
หายแล้วกูหายแล้วครับ
ช่วงนี้ไม่ออก ไม่ออกลูก
ต้องกินมะเร็งหายแล้วครับ
ต่อช่วงที่
มะลิไส้ไก่
เดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้ รู้กันเฉพาะพวกเรา เอาไปหาที่ร่มๆดีกว่าปะบิด
สมอตีนนก
เนื้อไม้แก้ไข้
รากขับลม ลูกแก้บิด
แยกลมบิด หน่อไม้ไส้
ถ้าเฉียงพานางแอตอนที่มันอายุน้อยๆต้นยังไม่ใหญ่เนี่ยใบจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เฉียงพ้านางแอ
แต่ลักษณะการแตกกิ่งก้านของเขาเนี่ยเนี่ยยังเหมือนเดิม
อืม
แตกกิ่งก้านแบบเฉียงพานางแอ เอามาเอา item ของเรามา เอามานั่งพักก่อนพักก่อนพญาป้องทองหรือชองละอาซึ่งเราไปเดินที่อื่นเราอาจจะเจอละ
อืม
แต่ความแตกต่างของพญาป้องทองและชองละอามันมีด้วยกันสองชนิด เรารู้ไหม มันแตกต่างกันยังไง พญาป้องทองหรือชองละอาเนี่ยดูจากภายนอกเหมือนกันทุกประการ แต่ที่มันแตกต่างกันก็คือสี จะมีพญาป้องทองสีทอง กับพญาป้องทองสีขาว เวลาแยกแยะเราต้องเอามีดที่เราเอาไปอะขูดผิว ถ้าขูดแล้วเป็นสีทองนั่นคือพญาป้องทองหรือปลาไหลทอง ถ้าขูดแล้วเป็นสีขาวคือพญาป้องเงินหรือปลาไหลเงิน ทั้งสองชนิดนี้มีความแตกต่างกัน พญาป้องทองที่เป็นสีทองถือว่าเป็นพญาป้องทองที่ดีที่สุด อันนี้จากประสบการณ์ตรงของหมอพื้นบ้านที่ใช้ในการรักษาพิษงูที่มีความร้ายแรง บอกว่าทันทีที่เอาพญาป้องทองโปะเข้าไปในบริเวณบาดแผลที่ถูกงูกัด อาการปวดของของผู้ที่ถูกงูกัดจะลดลงเหมือนกับว่าดึงเชือกออกจากแผล
อืม
ลดลงลดลงลดลง แต่เมื่อกี้เราไปเรียนสมมุติว่า ถ้าเราอยู่ในประเทศในในบ้านเมืองที่เจริญแล้วเราโดนงูกัดเราควรไปไหน
น้ำหมอ
เออไป
ลืมบอก
เราในฐานะเราเป็นแพทย์แผนไทยหรือเป็นแพทย์อะไรก็ตามแต่สิ่งสำคัญที่สุดของเราคือประโยชน์ของ
ไม่มีใช่
ของคนไข้ นะสิทธิผู้ป่วยสิบสี่ประการ ท่องกันแล้วยัง สิทธิของคนไข้สิบสี่ประการเออ
ไม่มีละ
ทำอะไรให้คำนึงถึง
คนไข้
ประโยชน์ของคนไข้เป็นสำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าจะมาดูถูกวิชาชีพของเราวิชาชีพของเราเนี่ยใช้ได้จริง สามารถใช้ได้จริงเพราะใช้มาแล้ว ที่สระแก้ว และพญาป้องทองสีทองเนี่ยมีเฉพาะ ที่รอยต่อป่าสระแก้วนครนายกปราจีนบุรี หนึ่งที่ ที่นี่อีกหนึ่งที่ แม้แต่บนยอดเขาสอยดาวก็ยังไม่ใช่พญาป้องทองที่เป็นสีทองเป็นสีเงิน สรรพสรรพคุณของพญาป้องทองเนี่ยรสของเขาคือเย็นจืดถอนพิษ ยาเบื่อยาเมาครับ ช่วยลดไข้บำรุงกำลังก็ได้ เวลาโดนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็สามารถใช้ได้ และมีงานวิจัยรองรับแล้วว่าสามารถรักษาอาการพิษสุราเรื้อรังได้ด้วย ถึงขั้นยัง
ยัง
สมมุติว่านี่คือการถอนพิษ
อ่า
เหลากันที่เหลาเหลา
ที่มันน่ารัก
ปนกัน สีทองเนี่ยมันมันออกดอกจำแบบเหมือนดอกจำปาเลยนะ สีดอกจำปาเลยล่ะ ทำไม
พญาป้องทอง
อ่านมันไป
ผลกับกระสายสุรา หมอยาฝนงานหายแน่ๆ
แก้พิษ
อืม หายพิษเลย อืม ไป
นี่กำลังวัวเถลิง
กำลังวัวเถลิง
เอออ่ะมีดมาเราถือกลับไปด้วย เอาไปทำยาดองเดี๋ยวจะกลับไปทำยาดอง กี่โมงแล้วแดงคือยาแก้ไข้ รากเป็นยาแก้พิษ เมาเบื่อเห็ดหอยเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเมื่อแจงเป็นยาแก้ไข้เราก็ เราก็ตัดแจงสิครับเดี๋ยวเราจะไปต้มดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง อ่ะมามามาหนึ่งคน หมดแล้วเหรอหมดแรงละ ทหาร ทหารครับอ้าวแล้ว ที่ต้นอ่ะพอเล็กพอเล็ก
ต้นแจงหรือต้นแจ้งแก้ไข้
เออนั่นแหละ
กำลังเสือโคร่งสังเกตที่หนาม อืม
มันมีต้นที่มีใบอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวจะชี้ให้ดู
ฝนแสนหาหนาวเดือนห้า
เดี๋ยวเราต้องดู
ที่ควายกินแล้วหายร้อนอ่ะ ที่ที่มีวัดหนึ่งที่พระเอามาต้มกินแล้วคนตายอ่ะ
ใช่
มันต้องใช้ระวัง
ต้นนี้ เราจะเล่าให้ฟังก่อน มันจะมีด้วยกันสองสองแบบ แบบเป็นเถาแบบนี้กับแบบเป็นต้น แบบเป็นต้นเนี่ยโรงพยาบาลพระปกใช้อยู่ในการรักษาคนเป็น ตับแข็ง
อืม
แต่เอาจริงๆแล้ว กรมแพทย์แผนไทย ใช้ต้นนี้
อ๋อใช้เถา
ใช้แบบเถา ไม่ได้ใช้แบบต้น น่าจะเกิดจากการเนี่ยใบเขา
พระขันชัยศรี หนาวเดือนห้า กำแพงเจ็ดชั้น มะนาวผี
เกาหลีนิยมทำชาดื่มถ่ายพยาธิไส้เดือน
ฐานหวั่นหลีลีกวนยู
แล้วก็เป็นแก้แรกแก้โรคตานซางในเด็ก
พับพาพับพา เคยเล่นไหมพับพา ใส่ไม้ไผ่แล้วยิงโป้งโป้งอ่ะ แก้ไข้ ย่านาง ยาแก้ไข้
ขุดไปแล้วเราไม่ต้องขุด
พญารากหอมพญารากดำ
ครับ
ไม่มีใบกลิ่นน้อยกว่า
ครับเดี๋ยวเราไปเอาของเขา
อันนี้เป็นฤาษีผสมเสร็จกลิ่นหอม
หอม หอมมาก
ใบคล้ายกับพญารากดำมากครับ
อ่าสายพันธุ์ใกล้ๆเคียงกับมะลิไส้ไก่
มะลิเขี้ยวกระแต
ครับแต่นี้มะลิเคี่ยวกระแต
แก้เหมือนกันไหมครับ
ฮะ
สรรพคุณเหมือนกันเนี่ย
ไม่เหมือนมะลิเคี่ยวกระแตแก้ไข้
อืม
บำรุงหัวใจ
แก้ไข้บำรุงหัวใจมะลิเขี้ยวกระแต
ใช้รักษาประดงได้ด้วยการเอาเปลือกหรือเอารากของเขามาตำผสมกับเหล้าและทารักษาประดงประเภทที่มันมีมีเม็ดขึ้นตามตัว เม็ดพุพองขึ้นตามตัว
ตาลหม่อนแก้ตาลซางชงเป็นยาลดไขมันในเส้นเลือด มะลิไส้กะเอ้ยมะลิฟันกระต่าย คนทาสีฟันคนทา แก้ไข้ในยาห้ารากเนี่ยเหมือนจิ้งจกอะนะ
อืม
เถาวันเปรียง
แกะแกะเลยทีนี้แกะ
นี่เถาวันเปรียง
สีผสม เขาใหญ่ไหม
หรือสีผสมเถาใหญ่
เขาใหญ่เลยเดี๋ยวเอาไปทำยาดองด้วย หนึ่งคาราเบล
เถามันหอมเหมือนใบไหมครับ
หอมครับ
อืม
ลองเลย
เถาหรือสีผสม อ่า ข้าวหลามดง
ไม้หายาก ดอกสวยมีกลิ่นหอม รากเป็นยาอายุวัฒนะ
ข้าวหลามดง
ต้นเกต ฝาดจัด ความฝาดของเกตสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ปิดธาตุคุมธาตุ รักษาอาการบิด ท้องเสีย อย่างรุนแรงสามารถใช้เกตได้ เป็นโรคบิดมีตัวหรือไม่มีตัวก็ใช้เกตได้ใช้เปลือกของต้นเกตต้ม สมานแผลเพราะรสฝาดจัดรสฝาดสมานถูกไหม อ่าต้นเกตเนี่ย เป็นต้นไม้ที่มีตำนานเหมือนกัน เพราะเป็นต้นไม้ที่โกหก ในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูต้นเกต หรือดอกของเกตหรืออะไรที่แล้วแต่จากเกตไม่สามารถเอาไปบูชาเทพตรีมูรติทั้งสามได้ เพราะอะไร พอจะทราบไหมเคยได้ศึกษากันไหม จริงๆแล้วต้นเกตเนี่ยคือไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงมาเสมอเสวยวิมุตติสุขในวันที่เจ็ดเสวยวิมุตติสุขใต้ต้นเกต สาเหตุ ที่ไม่สามารถเอาไปบูชาเทพตรีมูรติได้เพราะว่า ในครั้งที่ พระนารายณ์และพระพรหมถือกำเนิดขึ้นมากำลังแข่งกันว่าใครคือผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่ากัน ในระหว่างที่คิดจะแข่งกันนั้นก็ปรากฏเสาไฟขึ้นต้นหนึ่ง คือโคนเสาอยู่ไหนก็ไม่รู้ปลายเสาอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่มันส่งสว่างลงมา ก็เลยตัดสินกันว่า ใครเห็นโคนหรือเห็นปลายก่อนคนนั้นชนะ พระพรหมก็เหาะขึ้นข้างบนพระนารายณ์ก็ลงไปข้างล่าง พระนารายณ์เหาะไปนานเลยละไม่เจออะไรไม่เห็นอะไรเลยพระพรหมเหาะขึ้นไปก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันแต่ไปเจอเอาต้นเกตก็ ต้นเกตบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยพระพรหม ไปโกหกพระนารายณ์ ว่า เป็นพยานว่าพระพระพรหมเจอแล้วว่าข้างบนคืออะไร เดี๋ยวพอลงมาปุ๊บ พระพรหมไปโกหกพระนารายณ์เสร็จ พระศิวะ เป็นเทพ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่พอพระทัย พระพรหมโกหก ก็เลยฟาดอาวุธใส่พระพรหมทำให้พระพรหมหัวพระพรหมจริงๆมีห้าหลุดไปอันนึง เพื่อปราบอะไรนะดูหนังอินเดียบ่อยๆปราบความอหังการของพระพรหม พระพรหมโกหกและสาปพระพรหมว่า พระพรหมจะไม่มีวิหารจะไม่มีปราสาทจะไม่มีวิมานอยู่ พระพรหมจะต้องอยู่กลางแจ้งไปตลอดเพราะฉะนั้นในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูไม่มีศาลของพระพรหม ไม่มีวิหารของพระพรหม ด้วยเหตุนี้แต่ ในประเทศไทย เพียบเลย วิหารพระพรหมเต็มไปหมดเพราะว่าเรานับถือพุทธศาสนาไงไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ต้นเกตเองก็โดนคำสาปไว้ด้วยว่าห้ามใช้ในการบูชาเทพตรีมูรติทั้งสามเป็นอันขาดเพราะเป็นต้นไม้ที่ชอบโกหก แต่ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับต้นเกตในทางพุทธศาสนานะต้นเกตในทางพุทธศาสนาคือไม้ที่พระพุทธเจ้าทรงไป เสวยวิมุตติสุข ในวันที่เจ็ด อ้าว
ชะเอม
ชะเอมรสหวานเอียน เนื้อไม้รสจืดสนิท ชะเอมรสหวานเอียนเนื้อไม้รสจืดสนิทเพราะฉะนั้นเวลาเราจะใช้ชะเอมทำยาเราต้องทำไมลอกเปลือก ใช้เฉพาะตัวเปลือกที่มีรสหวานเอียน ถ้าเราใช้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อไม้รสจืดของเนื้อไม้จะดูดความหวานของชะเอมกลับเข้าเนื้อไม้หมด เราจะเสียชะเอมไปเปล่าๆยารากหอม
อบเชยเถาตำยานพญารากหอม
ตอนนี้ เขาบอกว่ามีสรรพคุณนี่เหมือนโสมเลย แพงด้วยตอนนี้นะ เออยาย
เถาแสลงพันธุ์ แสลงพันธุ์ที่ตัดกินน้ำได้นะครับผม ใบเหมือนกับกลีบบัวเหมือนกับเถากระไดลิง แต่เขาจะสีขาวๆนะเขาเถาของเขานะครับ
นี่
โคคาน
โคคาน สรรพคุณของโคคานคืออะไร อืม เมื่อรู้แล้วว่ามันคือโคคานเราก็ควรจะเอามันไปด้วย
แต่
แต่ต้นมันเล็ก
ชื่อชื่อมันบอกอยู่ ชื่อเขาบอกสรรพคุณ
อืม อืม นะไว้คิด
โคคานแก้ปวดเมื่อย
ตามอัธยาศัยเยอะแยะ
ชิงชี่เราจะขุดรากชิงชี่ไปต้มกันครับ
ไอ้โพลเสียมมันอยู่กลุ่ม จะได้ยาวสักแค่ไหน
มันไม่ค่อยมีราก
ต้นชิงชี่ แก้ไข้ อยู่ในยาห้าราก
ที่เราเห็นอยู่บนเนี้ย เขาว่าเหล็กทั้งหมดเลย
เถาวัลย์เหล็ก เถาวัลย์เหล็ก ดงเถาวัลย์เหล็ก